สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆไอ้ไส้น้องนุ่งนะครับผมเพื่อนเพื่อนเพลงไดนอนนะครับผมหลังจากเลขได้ออกไปแล้วนะครับผมผลการออกสลากได้ประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในเลขของเฮานะครับผมเมื่อนี้บ่เข่านะครับผมเลขเจ็ดกับเลขเก้าของเฮาบ่เข่านะครับเด่น เด่นเลข ล่างเลขเจ็ดนะครับผมเด่นเลขบนเลขเก้านะครับผมบ่เข่าจักโตนะครับผมออกกลางแคมนะครับผมออกแปดนะครับแปดทั้งบนแปดทั้งล่างนะครับผมเพื่อนๆเนาะออกทั้งแปดบนแล้วก็แปดล่างนะครับผมเลขก็ออกไปที่นะครับผมเพื่อนๆเนาะนะครับผมศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปดนะครับผมศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปดข้างล่างออกแปด สองนะครับผมเลขเขาฟันธงไปที่เจ็ด หนึ่งนะครับผมเลขออกแปด สองนะครับผมไปย่างละแต้มนะครับผมแต่นะครับผมในเลขนะครับผมหลักหน่วยบนของเฮานี่นะครับผมก็ยังบ่หลุดนะครับผมเพื่อนๆเนาะยังบ่หลุดนะครับครับผมเขามาเขาเย่ามาเลยนะครับผมเขาเย่าพิษแค่งวดเดียวแล้วก็เขามาติดต่อกันถึงสี่งวดนี่นะครับผมสี่งวดห้างวดนะครับผมเขามาติดต่อกันห้างวดนะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมเลขแปดตัวนี้นะครับผมก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับผมหลักหน่วยของเฮานะครับผมเข้าไป เข้าไปตามสเต็ปนะครับผมเพื่อนๆเนาะเข้าตามสเต็ปแล้วบานที่นี่นะครับผมแต่ว่าหลัก หน่วยหลักสิบของเฮานั่นนะครับผมหลักสิบของเฮานั่นมันหลุดนะครับผมในหลักสิบของเฮาก็คือนะครับผมเฮาใส่สูตรตัวนี้นะครับผมสอง สาม สี่นะครับผมบ่มีเลขหานะครับหลุดนะครับผมเพื่อนๆเนาะหลุดนะครับผมเลขหลักหน่วยเขานะครับแปดนะครับผมหลักสิบบ่เขาสอง สาม สี่นะครับผมสำหรับเลขหลักหน่วยตัวนี้เฮากะสิในงวดต่อไปเฮากะสิจับเอาเลขหลักหน่วยตัวนี้นะครับสำหรับหลักสิบเฮากะสิไปคัดหาสูตรใหม่นะครับผมเพื่อนเนาะเฮาสิไปเอาสูตรใหม่สูตรนี้นะครับผมในเลขหลักหน่วยนี่ยังบ่ทันหลุดนะครับผมเพื่อนเนาะแล้วบานนี้หลักสิบนี่เฮาจังค่อยสิไปหาเฟ้นเอาสูตรใหม่นะครับผมเพื่อนเนาะ เอาเฮาสิเอาพักสูตรนี้ไว้ซะก่อนนะครับผมหรือว่าเฮาสิพิจารณาอีกเทียนึงนะครับผมแต่ว่าสูตรใดที่มันหลุดแล้วมันสิกลับมาเข้าอีกนะครับผมสำหรับเลขล่างของเฮานะครับผมเพื่อน สำหรับเลขล่างของเฮานั่นนะครับผม สำหรับเลขล่างของเฮามันกะ เลขหลักสิบนะครับผมเข่านะครับผมเลขหลักสิบล่างของเฮาเข่าเนาะแต่ว่าเลขหลักหน่วยมันบ่เข่านะครับผมเลขหลักสิบล่างของเรานะครับผมก็คือนะครับผมในสูตรนี้นะครับผมเพื่อนเนาะในสูตรนี้ก็คือหลักสิบล่างนะครับผมเขามาเขาเย่ามาเลยนะครับผม เขามายังบ่ทันสรุปสะดุดนะครับผมนี่นะครับงวดนี้ก็ได้นะครับผมหก เจ็ด แปดนะครับผมหก เจ็ด แปดตัวนี้เฮาก็เอามาว่างเป็นเลขเด่นเลยนะครับผมเพื่อนเนาะนี่นะครับผมและแต่ว่าเลขหลักหน่วยนะครับผมเลขหลักหน่วยนั่นนะครับผมเลขหลักเลขหลักหน่วยนั่นเฮาใส่สูตรนี้นะครับผมเฮาใส่สูตรนี้แล้วมันหลุดนะครับผมหนึ่ง สาม ห้าเนี่ยมันหลุดนะครับผมเพราะว่าเลขตัวนี้เป็นเลขเด่นล่างนะครับยังบ่ทันหลุดจักงวดนะครับมาฮอดงวดนี้หลุดนะครับผมเพื่อนๆเนาะ นะครับผมงวดนี้หก เจ็ด แปดหลักสิบนะครับผมเลขแปดนี่เข้าไปที่ หลักสิบบนล่างนะครับผมหลักสิบล่างเพราะว่าออกแปดสองนะครับผมเลขออกแปดสองมันแปดทั้งบนแปดทั้งล่างนะครับผมเลขโตเก่าออกสองเทียสามเทียนะครับผมบ่เปลี่ยนเป็นโตใหม่เลยแล้วก็เลขเจ็ดเนี่ยมาขวัญอยู่ทางหน้าเบิดแอดแลดนะครับผมศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปดเนาะนะครับผมเพื่อนๆเนาะอันนี้เป็นหลักสิบล่างนะครับผมเพื่อนๆสำหรับงวดนี้นะครับผมหลักสิบตัวนี้นะครับผมยังบ่ทันหลุดนะครับผมเข้ามาเลยนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมหกงวดแล้วนะครับผมแล้วบานที่นี่ในงวดนี้นะครับผมเฮามาเฮ็ดออกมึงแล้วนะครับผมได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมได้เป็นที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมหลักสิบนะครับผมหลักสิบไปที่เก้าศูนย์หนึ่งนี่ก็คือสูตรนะครับผมเอาหลักหมื่นแล้วก็บวกหลักพันนะครับผมแล้วก็บวกหลักสิบบวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกแปดคงที่นะครับผมได้เท่าใดได้เลขสามตัวนับไปเลยนะครับผมเพื่อนเนาะนี่เขาก็เห็นออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผมเห็นออกมาแล้วได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมเพื่อนในหลักสิบล่างนะครับผมเพื่อนเนาะอันนี้เป็นหลักหน่วยบนสองสูตรนี่ยังบ่ทันหลุดเข่านี่งวดนี่แต่ว่าหลักสิบล่างนะครับผมเข่าแต่ว่าหลักหน่วยล่างนั้นหลุดนะครับผมเพื่อนๆหลักหน่วยล่างหลุดนะครับผมแต่ว่าหลักหน่วยบนเข่าหลักสิบล่างหลุดนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับผมในเลขเด่นของเฮานั่นนะครับผมเลขเด่นนะครับผมอันนี้เด่นบนนะครับผมเลขเด่นบนนี่ก็เข้ามานะครับผมเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับผมเข้ามาเข้ามาเลขเด่นบนได้เลขสามตัวนะครับผมเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับแล้วก็มาหลุดสองงวดแล้วอีกสองงวดต่อมานี่นะครับผมก็มาเข่าอีกนะครับผมเด่นบนนะครับผมเลขเจ็ดเข้าไปที่หลักหน่วยงวดนี้งวดนี้เลขหนึ่งเข้าไปที่หลักหน่วยนะครับผมแล้วก็งวดนี้นะครับผมเพื่อนๆเนาะงวดนี้ เลขแปดนะครับผมเลขแปดก็เข้าไปที่หลักหน่วยนะครับผม มันที่เขาหลักหน่วยมาสามงวดแล้วนะครับผมเพื่อนเนาะในสูตรนี่เลขเด่นนะเด่นบนนะครับผมเดี๋ยวได้เขียนใส่นี่จักหน่อยนะครับผมเพื่อนๆเนาะเราก็ได้เขียนไปที่เรียบร้อยนะครับผมเลขแปดตัวนี้นะครับผมเด่นบนเด้อนี่เด้อนะครับผม เลขแปดตัวนี้ก็เข้ามาที่ หลักหน่วยบนนะครับผมเลขเด่นบนสามตัวนี้นะครับผมเข้ามาติดกันสามงวดนะครับผมติดกันสามงวดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับผมเขาติดกันมาสามงวดนะครับผมเพื่อนเนาะแล้ววิธีการเฮ็ดของเขากะบ่ยากหรอกครับผมวิธีการเฮ็ดของเขากับมีสูตรนะครับผมสูตรของเขาก็คือตัวนี้นะครับผม นะครับผมสูตรก็คือนี่ครับผม หมื่นร้อยสิบสิบล่างบวกหกคงที่นะครับผมได้เท่าไหร่ลบหนึ่งก่อนนะครับผมลบหนึ่งก่อนแล้วก็จังค่อยมา ลบสกอนจังค่อยเพิ่มไปอีกนะครับผมเลี่ยงไปสามโตนะครับผมเพื่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาเห็นบางจักหน่อยนะครับเด่นล่างนะครับผม หมื่นร้อยสิบสิบล่างนะครับหมื่นร้อยสิบสิบล่างบวกหกนะครับผมหมื่นก็คือเจ็ดนะครับผม ร้อยนะครับผมก็คือสอง สิบก็คือห้านะครับผมหมื่นร้อยสิบนะครับผมสิบล่างบวกหกสิบล่างก็คือเลขแปดนะครับผม บวกหกคงที่นะครับผม ได้เท่าไหร่บาทบวกกันมาดูนะครับผม เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับผมเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสี่นะครับผมสี่บวกแปดเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปดนะครับผมเป็นแปดกะลบสกอนนะครับผมได้แปด นะครับผมลบก็ได้เจ็ดนะครับผมเพิ่มไปก็ได้เก้านะครับผมได้เจ็ดแปดเก้านะครับผมในงวดนี้เลขเด่นบนนะครับครับผมเลขเด่นบนนะครับผมได้ไปที่ เจ็ดแปดเก้าในงวดนี้นะครับผมเจ็ดแปดเก้าเด่นบนนะครับสามตัวนี้นะครับผมเขาสามงวดติดมายังวันหลุดนะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่นะสามงวดนี้นะครับผมหลุดสองงวดแต่ว่าเขามาสามงวดนี่เป็นเลขเด่นบนนะครับผมแล้วบานที่นี่ เลขหลัก เลขหลักหน่วยของเฮานั่นนะครับผมเลขหลักหน่วยบนของเฮานั่นมันมีตัวใดเนี่ยเจ็ดแปดเก้าเนี่ย มันสิมี เจ็ดกับแปดนะครับผม ติดหลักหน่วยเจ็ดกับแปดนะครับผมติดหลักหน่วยเจ็ดกับแปด เจ็ดแปดเก้าเด่นตัวนี้นะครับผมเจ็ดแปดเก้า มาติดเจ็ดกับแปดนะครับผมแต่ว่าหลักสิบนั่นนะครับผมเดี๋ยวเฮาจังค่อยสิไปหาหลักสิบมาอีกนะครับผมเฮาสิไปคัดเป็นหาสูตรใหม่มาสูตรใดที่มันหลุดหรือว่ามันสิบ่เข้าเฮาก็จังค่อยสิพักไว้สักก่อนนะครับผมเดี๋ยวพิจารณากันอีกเทีนึงเนาะครับผมเนาะเพื่อนๆเนาะหรือบางที่นะครับผมเขาก็สิเดินมาอีกเขาอาจสิเดินอีกก็ได้นะครับผมงวดนี้หลุดแล้วนะครับผมตัวนี้เนาะนะครับเดินเง่ามานะครับหลักสิบบนนะครับผมหลักสิบบนเดินเง่ามานะครับผมเดินเง่ามาเดินเง่ามาแล้วก็มาหลุดในงวดนี้นะครับผมเดี๋ยวงวดต่อไปนะครับผมเฮาพิจารณาอีกทีนึงว่าเฮาสิเอาเป็นตัวใดนะครับผมบางที่เฮาสิเอาเป็นเป็นตัวเด่นนะครับผมในเด่นอีกตัวนึงก็คือตัวนี้นะครับผมเฮาสิจับมาชนเด่นตัวนี้นะครับผมเด่นตัวนี้ก็คือหลักสิบหลักหน่วยนะครับผมเด่นสิบหน่วยบนนะครับผมในสูตรนี้นะครับผมแล้วบานที่นี่มันก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับผมเข้ามาหลายงวดแล้วนี่นะครับผมผลงานของเขาเข้ามาหลายงวดมาผิดงวดนี่เพียงงวดเดียวเท่านั้นนะครับผมหนึ่งตุลาแต่ว่าเขาติดต่อกันมานี่นะครับสองงวดนี่งวดที่สามนะครับผมเลขห้านี่ก็เข้าไปที่ หลักสิบนะครับผมเข้าไปที่หลักสิบบนนะครับผม นะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมเลขห้าตัวนี้ นะครับผมก็เข้าไปที่หลักสิบ บนนะครับผม หลักสิบบนในสูตรนี้นะครับผมในสองงวดที่ผ่านมานี่เขาหลักหน่วยเลขเจ็ดเขาหลักหน่วยนะครับผมออกสามเจ็ด งวดที่ผ่านมาอีกนะครับผมก็คือเลขหนึ่งเข้าไปที่หลักหน่วยบนออกหกหนึ่งนะครับงวดนี้นะครับผมออกไปที่นะครับผมได้ไปที่หนึ่งสี่หานะงวดนี้นะครับผมเฮ้ากับไปสำคัญที่เลขสี่นะครับเพราะว่าเลขสี่นั่นไปชนหลักสูตรหลักของเฮ้านะครับผมสูตรหลักของเฮ้าหลุดนะครับผมในเลขหาตัวนี้ก็เข้ามาที่หลักสิบบนนะครับผมเพื่อนเนาะในสองสูตรนี้นะครับผมในสองสูตรนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นหลัก หลักหน่วยนะครับผม อันนี้เป็นเด่นนะครับผมเด่นบนนะครับผมเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเด่นบนคือกันนะครับผม นะครับผมสำหรับเลขประจำวันนะครับผมเลขประจำวันนะครับผมเพื่อนๆเนาะ งวดนี้นะครับผมมือนี่นะครับผมเลขออกไปที่วันพุธนะครับผมเพื่อนๆเลขออกไปที่วันพุธนะครับผม วันที่หนึ่งธันวาคมนี่วันพุธนะครับมื้อนี้วันพุธเนาะนะครับผมเลขหาตัวนี้ก็เข้าไปที่หลักสิบนะครับผมเข้าไปที่หลักสิบบนนะครับผมเลขหาเลขออกวันพุธนะครับผมเนาะ เลขห้าตัวนี้เข้าไปที่หลักสิบบนนะครับผมออกตามออกตามกำลังวันนะครับผมออกตามเด่นเลขเด่นประจำวันนะครับเลขหาก็เข้าไปที่ เลขบนนะครับผมหลักสิบบนเนาะนะครับผมเพื่อนๆเนาะแล้ววันที่นี่สำหรับ ในเลขของเฮานั่นนะครับผมเลขของเฮานี่เฮาก็สิจับเอาหลักหน่วยตัวนี้นะครับผมแล้วหลักสิบเฮาสิไปหาเฟ้นเอามาใหม่เนาะครับผมเพื่อนๆเนาะ นะครับผมเพื่อนๆ ในหลักเฟ้นเอามาใหม่ นะครับผมสำหรับหลักสิบล่างของเฮานั่นนะครับผมหลักสิบล่างของเฮานี่ยังบ่ทันหลุดนะครับผมยังบ่ทันหลุดนี่นะครับผมงวดนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมเลขเก้าเข้าไปที่หลักสิบนะครับผมมันสิได้แบบเดียวกันกับงวดนี้เลยครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมที่ออกมาแล้วนะครับผมได้เก้าศูนย์หนึ่งเด้อหลักสิบ ล่างนะครับผมเพื่อนๆเนาะเอาเลขสองชุดนี้นะครับผมอันนี้เป็นเลขหลักหน่วยบนนะครับผมอันนี้หลักหน่วยบน นะครับผมเพื่อนอันนี้หลักสิบล่างนะครับผมอันนี้หลักสิบล่างอันนี้หลักหน่วยบนได้ตัวเลขออกมาแล้วหลักหน่วยบนงวดวันที่สิบหกธันวาคมได้ไปที่สามห้าหกเจ็ดแปดนะครับผมแล้วบานนี้หลักสิบล่างนะครับได้ไปที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมสำหรับหลักหน่วยเทิงสองสูตรนี่เทิงสองเทิงสองอย่างนี่เทิงหลักเทิงเลขบนแล้วก็เลขล่างนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิไปหาเป็นเอาสูตรใหม่มานะครับผมสูตรที่เฮาใส่อยู่ตอนนี้มันหลุดนะครับผมเอาสำหรับเพื่อนๆนะครับผมผู้ใดนะครับผมเป็นยังไงแนวโอ้ยนะครับผมแอดกระจกคือกันนะครับผมปวดหัวมัวเก่าวิ่งเวียนศีรษะนะครับผมจังสีหักสีทนนะครับผมเพื่อนๆเอ้ยนะครับผมเลขงวดนี้ของเฮาหลุดนะครับหลุดพากลางแคมเลยนะครับผมเด่นไปที่เจ็ดกับเก้าเลขออกกลางนะครับเลขออกไปที่เลขแปดนะครับผมแปดบนแปดล่างนะครับผมเพื่อนเนาะเลขแปดบนแปดล่างนี่ออกแปดแล้วแปดอีกนะครับผมเลขเจ็ดมาขอนอยู่ทางหน้าเบิดเอเลนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิฝากเพื่อนๆนะครับผมเอาผู้ใดเป็นยังไงกะเดี๋ยวหัวหน้าเฮาก็จังค่อยแก้โตใหม่นะครับผมเพื่อนๆเนาะเฮาก็สิมาปั้นธงคือเก่าเฮาก็สิมาแคทเป็นเอาสูตรใดที่มันกำลังเดินดีเดินเข้านะครับผมเลขสูตรใดที่มันนะเฮาก็พักไว้สักก่อนนะครับผมแต่ว่าสูตรนี้เดินดีนะครับผมนี่ห้าโตนี่นะครับหลักหน่วยนะครับผมยังบ่ทันหลุดนะครับผมเลี้ยวกาหลักสิบนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวบางที่นะครับผมผมอาจจะตัดสินใจหลักสิบนี่ก็ได้นะครับผมเอาหลักสิบสามตัวนี่ไปรูดเลยนะครับผมได้เลขสามสิบตัวนี่ซื้อบนเลยนะครับเอาซื้อล่างเลยนะครับผมหลักสิบล่างนี่เอาไปรูดเลยนะครับรูดหลักสิบนะครับผมเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมอาจสิแบบนั้นก็ได้เพราะว่างวดนี้เฮารูดไปเลขเจ็ดบ่เข้านะครับผมรูดเลขเจ็ดบ่เข้าเลขเจ็ดเฮาบ่เข้านะครับผมรูดแล้วนะครับผมงวดนี้เฮาก็รูดคือกันนะครับผมแต่บ่เข้าเลขเด่นเพราะฉะนั้นเฮาบ่เอาตัวเดียวเฮาสิรูดทั้งสามตัวเลยนะครับรู้แล้วรู้รอดไปรูดนะครับผมเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากเพื่อนๆไว้นะครับผมในเลขสองสูตรของเฮานี่ยังว่าสูตรที่มันเข้านะครับผมก็คือหลักสิบล่างแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับผมสองสูตรนี้เฮาสิมา ตามต่อนะครับผมในงวดต่อไปนะครับผมเพื่อนเนาะนี่นะครับสองสูตรนี่นะครับผมแล้วสำหรับสูตรหลักสิบหลักสิบบนนะครับผมหลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับผมเฮาสิมาพิจารณาอีกเทียหนึ่งนะครับผมเพื่อนเนาะบางที่มื้ออื่นนะครับก็สิได้ตัวเลขนะครับสิได้คู่สิได้คู่ตัวเลขมื้ออื่นนะครับผมมื้ออื่นสิลงคลิปคู่ตัวเลขให้นะครับผมว่ามันสิไปคู่สูตรไหนนะครับผมในเลขบนและก็เลขล่างของเฮานะครับผมแต่ว่าสำหรับมื้อนี้จุกแล้วนะครับผมเพื่อนๆเนาะแล้วก็โอ้ยนะครับผม เลขรุ่นบ่เข้านะครับผมเอาเพื่อนๆนะครับผมจังไดกะ กับคลิปต่อไปนะครับผมในงวดต่อไปนะครับผมเฮาจังคอยมาเบิ่งกันไหมนะครับผมเฮาสิสู่ต่อไปนะครับผมเพื่อนๆเนาะมันก็ลอยไปหน้าลอยหลังอยู่นี่เลขก็ได้นะครับผมในสูตรต่อไปนี่บางที่อาจสิเติมให้เฮาก็ได้นะครับผมเอาเพื่อนๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากเพื่อนๆไปซ้ำนี้นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีนะครับผม นอนหลับฝันดีนะครับผมอยู่ดีมีแห่งแก้มแดงต้องคือเก่าวัดสุขุสุขคนนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ให้กระสิบไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมกสิลาไปเพียงซ้ำนี้เลยนะครับผมเอาสีกล่าวคำว่าสวัสดีครับ